ไอติมจ้า ไอติมจ้า ขนมจ้า ขนมจ้า แม่ค้าลดราคานะคะ ถูกมากเลยนะคะ แม่ค้าแม่ค้าไอติมลดราคาเหลือเท่าไหร่ อ๋อ ที่จริงมัน50 บาทแม่ค้าลดราคาให้10 บาทจ้า งั้นซื้อเลยหนึ่งแท่งจ้า เอาแท่งไหนจ้า แท่งนี้จ้า โอเคจ้า นี่จ้า
โห แม่คะ ได้ยินว่าลดราคาไอกระติมเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อเหลือหนึ่งอันจ้า ที่จริงมัน30 บาท แม่ค้าลดราคาให้5 บาทจ้า
ว้าวดีจังเลยครับเอาอันนึงนะครับแม่ค้าครับ
โอเคค่ะ แต่อันนี้เป็นไอติมที่พิเศษสุดๆเลยอ่ะเป็นไอติมพูดได้จ้า
แม่คะเห็นผมเป็นเด็กเนี่ยก็มาหลอกกันไอติมที่ไหนจะพูดได้เอามาเอามาถึงไม่โฆษณาผมก็ซื้ออยู่ดีนั่นแหละครับ
โอเคค่ะ
ไปก่อนแล้วนะ น่ากินจังเลยไอติมรสช็อกโกแลตว้าว จะกินแล้วนะไอติมร้อนจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวสิจะกินฉันเลยเหรอยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยนะฮะ ไอติมพูดได้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยพี่เจ้าของร้านไม่ได้โกหกเหรอ โอ้ยนี่มันไอติมแท่งเก่าที่กินไปยังไม่เห็นพูดได้เลยนี่ ใช่สิพูดได้สิฉันชื่อไอติมช็อกโกแลตเคลือบอัลมอนด์อะไรกันชื่อยาวเป็นหางว่าวใครจะไปจำได้ส่วนเราชื่อต้นสนเด็กอะไรชื่อเชยจังพ่อแม่คิดยังไงตั้งชื่อลูกเป็นต้นไม้ต้นสน <laughs> ทำไมไม่ชื่อต้นกุหลาบต้นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ต้นสนเฮ้ยนี่มันเรื่องของเรานะยุ่งอะไรด้วยจะชื่อต้นสนหรือว่าต้นมะขามก็เป็นเรื่องของเราเดี๋ยวกินซะเลยแน่ก็กินสิใครจะว่าอะไรล่ะรีบกินสิอยากให้กินจะตายอยู่แล้ว ฮะไม่กินไม่กินหรอกกินเข้าไปแล้วเราจะเป็นโรคประหลาดอะไรก็ไม่รู้ไม่กินไม่กินไม่กินเราไม่กินเธอต้องกินฉันเกิดมาเป็นไอติมเพื่อให้คนกินถ้าเธอไม่กินเธอก็จะร้อนจนละลาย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 เป็นไอติมเลยเชื่อฉันไหมล่ะ เรื่องหลอกเด็กอีกแล้วคนที่ไหนจะละลายเป็นไอติมได้ล่ะโฮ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  ไม่กินยืนยันว่าไม่กิน ถ้าเธอไม่กินเธอก็จะละลาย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 เข้าใจไหม ไม่กินไม่กิน ฉันไม่เห็นจะละลายตรงไหนเลยอ๋ออ๋อโอ๊ยทำไมร้อนอ้า อ้า ตัวกำลังจะละลาย จริงๆด้วยอ้า ช่วยด้วย แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยสนด้วยสนกำลังจะละลายแล้ว
สนแม่ซื้อขนมมาฝากลูก อร่อยอร่อยเลย อยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ต้นสนหายไปไหนนะ เอ๊ะ ไปไหนนะต้นสนเนี่ย
ว้ายอย่าครับแม่ น้องสนเป็นไอติม
เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงน้องสนอยู่ไหน เด็กๆ รู้ไหมคะว่าต้นสนอยู่ไหน แม่มองหาไปทั่วบ้านเราไม่เจอเลย เอ๊ะ ได้ยินแต่เสียงร้องวีดวีดไวไวไปเล่นซนอะไรที่ไหนเนี่ย